ผลักดันให้พรรคการเมืองทุกพรรคเห็นด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญแล้วก็เรื่องปัญหาเรื่องจริยธรรม ครับขอบคุณมากนะครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณค่ะ
ดีครับทีมทุกคนครับอยู่ไทยถึงวันครับ
อยู่ไทย
อยู่ไทยถึงวันไหน อ่าเสาร์อาทิตย์ที่ไปละ
เสาร์อาทิตย์นี้ไปแหละ
พาพี่พิมพ์ไปด้วยคราวนี้ เสาร์อาทิตย์นี้หรอ ใช่
อุ้ยแยงไม่ออกเลยอ่ะ
ทำงาน
ใส่สีขาวอ่ะ
เดี๋ยว เออลงก่อนก็ได้เดี๋ยวมันมาใช่ไหม
เดี๋ยวพี่ทิมจะเดินทางนะคะทุกคน อ๋อแม่แม่ขอถ่ายรูปกันแล้วค่ะ
ไม่เราบอกแล้วเราเราบอกแล้ว เดินตรงไปเลยครับ ดีสามเอ็ด ดีสามเอ็ด
พี่พี่อยู่แจกแจกลายเซ็นที่หลาน หลานสาวค่ะน่าจะเท่ากับพี่พิมเลยมั้ง
โอ้ มาช่วยน้าทำงาน สุดยอดเลยชื่ออะไรครับบอกได้ไหม เป็นความลับโอเคโอเค
มีความลับด้วย
บอกอะไรเนี่ยเพิ่งเจอกันครั้งแรกมาถามชื่อเอ๊ะ แล้วกัน
เคยเห็นไหมคะ เห็นไหมไม่เคยอ่ะที่เราไปดูตอนที่ปลาสายใหญ่ที่ดินแดงไง
อ๋อ
ปลาสายใหญ่ก็พาไปด้วย
ทางไหน
อ่าบูธบูธบูธยี่สิบเอ็ด L L L ยี่สิบเอ็ด
โซมๆตอนนี้มีเวลาพักผ่อน
ทางทางขวามือเรา